นี่แหละครับ หมู่บ้านลุกเป็นไฟแน่นอนครับ ลุกเป็นไฟ อยู่ยากอยู่ลำบากไงครับ ตอนนี้นะครับ ช่างศอกก็โอ้ยนะครับ งานก็ถดถอยแล้วนะครับ ไม่มีใครจ้างแล้วครับ ตอนนี้นะ ไม่มีใครจ้าง มีแต่งานอีหยวกไงครับ ได้จะค่างวดรถด้วยไงครับ ทีนี้ บันเทิงครับ เดี๋ยวอีกหน่อยยางก็ไม่ได้กรีดครับทีนี้ นะ <laughs> เดี๋ยวยางก็ไม่ได้กรีดครับทีนี้นะ จะมีการยึดคืนนะครับ จากพ่อจากแม่ แล้วให้คนนะครับไปร้อง ให้มาอะไรครับ มาจับแม่ตัวเองครับทีนี้ ใครจะทำครับ ไม่ใช่อีส้นตีนนี้ครับผม <laughs> มึงก็ชั่วคักเนาะมึงเนาะ อีห่ามึง อีส้นตีนนะ อย่าไปย้านปานนั้น อย่าไปกลัวขนาดนั้น รอดูวันที่เจ้าหน้าที่ลงนะครับ พี่น้อง FC นะ แล้วกูอยากรู้ว่าพวกมึงจะกล้าเดินนำหน้าเจ้าหน้าที่ไหม <laughs> มึงนั่นแหละเดินนำหน้าเขาเลย มึงต้องไปชี้ให้เขาดู ให้เขาเห็นเลย ตรงไหน ตรงไหนขึ้นไปยังไงนั่นน่ะ เออ นะครับ พี่น้อง FC นะ <laughs> รอดูนะครับ รอดูนะ รอดูครับพี่น้อง FC นะ รอดูนะครับพี่น้อง ชั่วคัก เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ แจ้งจับพ่อแม่อีกบัดนี้ ร้อง แจ้งว่าพ่อแม่นี่บุกรุกป่าสงวน <laughs> โอ้ย ชั่วเนาะ ชั่วคักชั่วแน่ครับบัดนี้ เอ้า วันนี้ก็ไปสันเขื่อนครับ เปิดธรรมะฟังอีก จักมันไผเด้อครับ เปิดธรรมะฟัง แต่ว่าด่าคนบัดนี้ โอ้ย แต่แม่นมึงสิได้บุญหลายเนาะ มันเข้าหูใดทะลุหูใด โอ้ย อย่ามาแสดงหลาย อย่ามาเฮ็ดคือหลาย กูสะอิดสะเอียนแม่อีห่ามึง เออ <laughs> ถ้ามึงคิดได้ขนาดนั้น โอ้ย ไปใส่บาตรให้ลูกกินคู่มื้อเลยเนาะ ลงวัดลงวาคู่มื้อเลยเนาะ อีห่ามึง โอ้ย กูฟังแล้วกูสะอิดสะเอียนแหม กับคำพูดของมึงนั่นน่ะ นะ เออ นะ ใช่ไหมล่ะ เออ นะครับ ย้านผีเขื่อนหลอกเนาะ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับนะ แต่แม่นมาเฮ็ดคือเนาะ เออ เฮ็ดคือเนาะ โอ้ย นะครับ แต่แม่นคือคักคือแน่เนาะ <laughs> โอ้ย ตาย ตายนะครับ พี่น้อง FC นะ คักแน่เนาะ บ่อยากอายคนเลยแหละ <laughs> บ่ มึงบ่อยากอายคนเลยบ่ บ่ โอ้ สร้างกระแสเป็นเด้อเนาะมึงเนาะ อ๋อ เฮ็ดคือเด้อเนาะ โอ้ย อีเจ้าตอนบุญเอ้ย อีตอนบุญใหญ่ <laughs> ขอบพระคุณมากครับพี่โรจน์นะ สำหรับสติกเกอร์เนาะ <coughs> อีเจ้าต้อนบุญใหญ่แต่แม่นคักแม่นแน่เนาะมึงเนาะ <laughs> เปิดธรรมะแล้วด่าไปนำ <laughs> กูยอมเลยนะครับพี่น้อง FC นะ ไม่มีใครทำเหมือนมึง <laughs> มึงก็ซ่างกล้าเฮ็ดเนาะ บ่อยากอายคนเลยแหละ
บ่อาย บ่อายจักเทื่อจ้ะ
บ่อายจักเทื่อครับนะ เนอะ นี่แหละครับนะ ก็รอดูนะครับวันนั้นนะ <coughs> รอดูวันนั้นใครจะเป็นคนไปชี้นะ
และการที่ออกมาใส่ร้ายคนอื่นว่ามีการจ้างคนมาปลุกปั่น มาอะไรพวกเนี้ย มันเป็นการใส่ความนะ
อันนี้คือการใส่ความเขานะ พี่น้อง FC การใส่ความนะนี่ คุณใส่ความเขานะนี่
มีหลักฐานว่าเอามาพูดอะ
คุณมีหลักฐานอะไรคุณถึงมาพูดนะ
ได้ข่าวมาว่ามีคนจ้างอะไรให้มา อะไรนะ
อันนี้คุณใส่ความเขานะนี่ ใส่ร้ายใส่ความเขาเลยนะนี่ นักกฎหมายจะโดนเองนะครับนี่นะ เตือนเลยนะนี่นะ คุณหาว่าเขาเนี่ยไปจ้างคนเนี่ยมาปลุกปั่น มาก่อกวนการทำงานของเจ้าหน้าที่นะ ทำไมคุณชอบปั่น ชอบสร้างเรื่องครับ ฮะ ทำไมไม่นำเสนอความจริงครับ
สร้างเรื่องใส่ร้ายคนอื่นจน
สร้างเรื่องใส่ร้ายคนอื่น จนเป็นนิสัย จนเป็นสันดานไงครับ พี่น้อง FC
เป็นปกติธุระ
ถ้าเขาก่อกวน หรือเขาไปขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ เขาก็ดำเนินคดีเลย
เขาเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาไม่หรอก
แม่นบ่ ใช่ไหม แล้วมึงจะมาพูดทำไม ฮะ มึงออกมาดิ้นทำไม
ปลุกปั่นไง
ปลุกปั่น มึงแหละปลุกปั่น
สร้างความเข้าใจผิดไง ให้คนอื่นไง
เออ ใช่ไหมล่ะ
ใส่ร้ายใส่ความคนอื่น
ใส่ร้ายใส่ความคนอื่น ใครไปจ้างใคร เอาหลักฐานมาสิ มึงเอาหลักฐานมา ใครเป็นคนพูด นะ ใครเป็นคนพูด เอาหลักฐานมาสิ โอ้ ใส่ร้ายใส่ความคนนี่เก่งจังเลยเนาะ สันดานหมามึง มันถูกต้องไหมครับ การที่พูดน่ะ คนไหนครับสร้างความปลุกปั่น คนไหนไปจ้างให้คนมาปลุกปั่น ฮะ จ้างเท่าไหร่ครับ จ้างจักบาท เอา จ้างคนเท่าไหร่ ใครเป็นคนจ้าง เออ ใช่ครับ ใส่ร้ายใส่ความเก่ง มโนเก่ง มันเป็นแบบนี้ครับ มันสมเป็นนักกฎหมายไหมครับ มันสมควรแล้วที่เขาไปร้องสภาทนายความ โอ้ บักส้นตีนนะ บักควายมึง อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับนะ <laughs> เออ นะครับ มันก็ไม่แน่นะ พี่น้องเอฟซีนะ เขาหมั่นไส้ก็ไม่แน่นะ มันเกิดอาการหลุดก็มีได้นะ นะครับ นะ ก็จะดังเพี้ยนะครับ พี่น้องเอฟซี อาจจะมีได้นะ <laughs> เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เพี้ย
แล้วก็ดำเนินคดีไปเนาะ
ก็ดำเนินคดีไปครับพี่น้องเอฟซีนะ
ต่อหน้าสื่อด้วยนะ
เออ ต่อหน้าสื่อด้วยนะ ชี้อะไรอีกครับ กรมตำรวจอีกด้วยนะนั่นน่ะ
เออ
เออ ที่หน้าตำรวจด้วยนะน่ะ ดังเพี้ยนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ
ไม่แน่นะ
ไม่แน่นะ
ไม่การันตี
ไม่แน่นะ ก็ดำเนินคดีไปนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ ดังเพี้ยล้มปุ๊บเลยครับ พี่น้องเอฟซีนะ อาจจะเป็นเกิดเหตุการณ์แบบนั้นก็เป็นได้นะ <laughs> ดังเพี้ยละโดน
หงายไป
ว้ายครับ บัดนี้ครับ หลงบ้านเลขที่แล้วครับ <laughs> จำทางเมือบ่ถืกเลยแหละครับ บัดนี้นะ ก็ดำเนินคดีไป แม่นบ่ล่ะ ก็ว่าปันกันไปตามกฎหมาย แม่นบ่ครับนะ
ไม่แน่เนาะ อะไร
เออ อะไรมันไม่แน่หรอกครับ พี่น้องเอฟซี ถ้าคนฟิวส์ขาดมันหลุดมันก็เป็นไปได้นะ คืออะไรครับ มันเกิดจากความบันดาลโทสะไงครับ พี่น้องเอฟซี ใช่ไหมล่ะ นะ เออ มันเกิดจากอะไรครับ เกิดจากความบันดาลโทสะนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ เออ ใช่ไหมครับ <laughs> แล้วดังเพี้ยละ โอ้ยครับ หลงบ้านเลขที่เลยบัดนี้ เป็นฮอยนิ้วมือเลยบัดนี้ครับ <laughs> โอ้ยนะครับ แดดๆ เลยแหละครับบัดนี้ <laughs> เออ นะ นะครับ โอ้ย ลืมตบบ่ ลืมแบฝ่ามือบ่ โอ้ย ปากครึ่งจมูกครึ่งก็ไม่แน่นะครับ <laughs> นะครับ นะ ยางดูไหลออกจากดังเลยครับ <laughs> บาดนี้ รู้จักจะว่ายางดูนั่นน่ะ ยางไม่ดูน่ะ มันแดงๆ นะแม่ มันสิย้อยออกจากดังนะครับ บาดนี้ ปากครึ่งจมูกครึ่งนะมึงเอ้ย นะครับ <laughs> แม่นหยังพี่เก่าเดี๋ยวนี้ เอาเจ้ารูปข่อยไปลงยังไงอีก บาดนี้ เดี๋ยวสิแจ้ง
เจ้าไปเอามาแต่ไสรูปนั่น
<laughs> เจ้าไปซอกมาแต่ไสอีกวันนี้นะ บ่ได้รับอนุญาตเลยนี่ก็ได้
เจ้าคือบ่เอารูปงามกว่านั้นนี่ โอ้
หมดงามส่ำนั้นติไปลงก็ได้ โอ้ย
รูปงามกว่านั้นก็มีอยู่
ตัวมันงามคือบ่เอาลงแน่เนาะ เอาขี้ร้ายมาลงนั่นเนาะ เออ นะ
ไปซอกเอาในอันเฟซบุ๊กข่อยเสย ข่อยสิฟ้องเจ้าเด้อ
นะ
ข้อหาหยัง ข้อหาเฮ็ดให้ข่อยถูกกดดัน พี่หมาย